รายงานด่วนครับท่านผู้เฒ่าทั้งห้า มีหยังเว้ามาเบิ่งดู มีสายแจ้งเข้ามาว่าโจรสลัดสี่จักรพรรดิผมแดงแซงคุด กับหนวดขาวกำลังสิเข้าปะทะกันครับผม หลังจากนั้นสายลับของผมก็ได้ยินเสียงอากรถสัญญาณก็ขาดหายไป ผมคาดการณ์ว่าลูกน้องผมถูกปาดคอหอยเรียบร้อย แม่นซะบ่ หนวดขาวกับผมแดงอย่างนั้นเลย พวกบ้านี่มันคิดจะทำบ้าอะไรของพวกมันนะโอ้ข่าวใหญ่เลยนะเนี่ย ไม่คิดเลยว่าพวกนี้จะมาเจอกันได้ น่าตกใจซะจริงเลย หัวหน้าโจรสลัดผมแดงเข้ามาเทียบเรือทีมเราแล้วครับ แรงกดดันมหาศาลเลยนะเนี่ย เฮ้ยพวกแก ถ้าไม่อยากหมดสติก็ไสหัวไปไกลๆซะ มันสิเป็นอีหยังครับหัวหน้าเมาโก ฉันบอกอะไรก็ทำตามเถอะนะ ทุกคนสลบหมดแล้ว มันเกิดอิหยังขึ้น ฉันบอกแกแล้วไม่ฟัง พวกบ้าเอ้ย เฮ้หูแดงอย่าทำอะไรให้เขาให้มันน้อยๆหน่อย ใช่แล้วที่นี่มันไม่ใช่เรือกระจอกลูกกระจอกนะเฟ้ยนี่มันเรือหนวดขาวเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยมันขึ้นยางซิ้วที่บักหมอนี่แม่เว้ยรายการเว้ย เงย ไม่ได้เจอกันนานเลยนะหนวดขาว พอดีฉันมีเรื่องจะคุย ลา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 ไม่อยากเชื่อแล้วว่าเด็กน้อยหัวกระโปงอย่างมึงในมื้อนั้นสิก้าวขึ้นมายิ่งใหญ่ได้ถึงขนาดนี้ นี่เจ้าหูแดง แกคิดจะทำบ้าอะไรของแก ไงมาโก้นายคิดจะเปลี่ยนใจ มาอยู่กับฉันไหมล่ะ ฉันไม่ไปหรอกทุย บักหามเงยสวนหมูกูเสย มึงมีหยังมึงก็เว้ามาบักหูแดง มึงอย่ามาลวดลายอยู่นี่ ฉันแค่จะบอกว่าขอเข้าห้องน้ำหน่อย